ปีใหม่ทุกๆคน ช่องเส้นทางฝันขอบคุณทุกๆคนที่ได้ติดตามช่องของเรามา ตลอดนะครับ หวังว่าทุกคนคงได้เที่ยวปีใหม่กันสนุกสนานนะครับทุกๆคนแต่ว่าเรา ได้ไปสวดมนต์ที่ถ้ำ สุมโนนะครับหลังจากสวดมนต์เสร็จคลิปเราก็เริ่มทำคลิปใหม่วันนี้นะครับ คลิปใหม่วันนี้ของเราก็จะพาทุกคนมาเที่ยวที่เขาหัวช้าง ซึ่งตั้งอยู่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวเมืองพัทลุงประมาณ 60 กิโลเมตรนะครับทุกคน เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปชมด้านในกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปกันเลย
ทางเข้าเขาหัวช้างนะครับ โครงการอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
ก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านใน ซึ่งมีอ่างเก็บน้ำด้วยนะครับ เป็นฝายเก็บกั้นเก็บน้ำเล็ก ๆนะครับ เราดูบรรยากาศหน้าป้อมที่นี่เสียก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ จะเดินเข้าไปดูกันด้านในกันเลย ที่นี่มีทิวเขาที่สวยงามจริง ๆ นะครับทุกคน พื้นที่ที่นี่ก็กว้างมากเลยนะครับ ทุกๆคน
อ๋อมีงัวด้วย เจอเด็กแว้นอีกแล้วครับ ตอนนี้กำลังกลับรถสำรวจบริเวณนี้นะครับ เดินคงไม่ไหวไกลมากเลย ช้างนอนตายตั้งตัว เอาใบบัวปิดได้ไง
สำหรับอุทยาน อ่างเก็บน้ำเขารูปช้างแห่งนี้นะครับ มีพื้นที่ประมาณสัก 3,000 ไร่ได้นะครับทุกคน ที่เป็นพื้นผิวน้ำประมาณสักพันไร่ได้นะครับทุกคน อันนี้ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคน
พื้น ดินนี้เป็นร้อยๆไร่ได้นะครับทุกคน ดูบริเวณรอบๆด้านในนี้กว้างมากเลยนะครับทุกคน โน่นแสงอาทิตย์ตกกระทบพื้นป่า เป็นภาพที่ประทับใจจริงๆ นั่นกระโจมหลังน้อยคอยรักนั่งเล่นสบายเลย นั่นใช่ที่พักของเจ้าหน้าที่ดูแลที่นี่หรือเปล่าครับ ขอบอกเลยนะครับ ว่าได้ยินแต่เสียงมอเตอร์ไซค์เด็กแว้นนะครับ ครับพอเข้ามา
ภายในอุทยานแห่งนี้นะครับได้ยินเสียงจักจั่นนะครับ ร้อง อยู่ตามริมเขานะครับทุกคน อุทยานแห่งนี้ล้อมรอบด้วยภูเขานะครับทุกคน มีภูเขาล้อม
เดี๋ยวเราจะพาทุกๆคนไปดู อ่างเก็บน้ำ ที่อยู่ภายในอุทยานแห่งนี้กันนะครับ ว่ามีความสวยงามขนาดไหน มีอะไรน่าสนใจบ้างไปดูกัน วันนี้เรามาตอนเย็นแล้วนะครับทุกๆคนสายลมพัด กระทบผิวกายเราเยือกเย็นมากเลยนะครับ เป็นป่าดงดิบธรรมชาติที่หาดูได้ยากมากเลยนะครับในเมืองไทยตอนนี้ ทุกคนดูสิครับมีทิวเขาที่สลับซับซ้อน ภายใต้เมฆมืดครึ้มครึ้มล้อมรอบบริเวณอ่างแห่งนี้นะครับ นี่คือท่าเรือชาวประมงนะครับมีสองฝั่งนะครับ เราไม่ต้องไปถึงเมืองจีนนะครับ Three gorges dam Thailand ก็มีนะครับ นั่นชาวบ้านแถวนี้กำลังลากอวนจับปลานะครับ
ว้าว
แสงอาทิตย์ส่องกระทบเกาะกลางน้ำสวยงามจริงๆ เสียดายวันนี้ไม่ได้เช่าเหมาลำเรือชมบรรยากาศบริเวณอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับเพราะไม่มีตังค์นะครับ โอ้โหแถวนี้มีสวนทุเรียนด้วยของใครเขาไม่รู้นะครับ
Little time I show you something you never had, never had. Turn it It off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it
อากาศเย็นๆแบบนี้มีนักท่องเที่ยวทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little odd.
บนสันเขื่อนแห่งนี้เต็มไปด้วยรถนะครับตอนนี้
Unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh.
น้องๆหนูๆเด็กๆตกปลากันสบายเฉิบเลย
Light bulb goes off in your head. You say I'm a little
เราจะพยายามถ่ายทุกซอกทุกมุมของ Three Gorges Dam เขื่อนแห่งนี้ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ
Light bulb goes off in your head. You say
นี่คือภาพ Adventure Thailand
แต่การนั้นไอ้ความเป็นมาเราก็ไม่รู้เป็นปีนะ
ครับ
แต่พอเห็นคือมันเป็นรูปจางแล้ว
ครับผม
ซึ่งด่านนี้เป็นรูปร่างคือด่านเป็นรู ตาแต่ลงเป็นรูซึ่งถ้าพอเล่นแต่ก็ จะเป็นหน้าเลย
เป็นงาเลยนะ
เป็นหน้าเลยไปเลยเลยนะ
อืม
ซึ่งตอนล่างนัวก็แล้ว ทางงูเหยียบสายยาง
อืม
And that I caught you like that.
เด็กเว้นขับรถซิ่งทยอยมากันแล้วนะครับตอนนี้
Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving on. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. But you love me like that. Light bulb goes off in your head. You
นั่นคือท่าเรืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ
Love to make a mess. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little unconventional. Oh, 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 oh. Guess I'm a little
โอ้โหเด็กแว้นซิ่งตามกันไปแล้วครับทุกๆคน
'Cause when I leave you like that.
เวลาเราไม่สบายใจ เรามานั่งชมวิวคลายเครียดได้นะครับทุกๆคน
ครับสำหรับอ่างเก็บน้ำ ภายในอุทยานแห่งนี้นะครับ มีความกว้างประมาณสักพันไร่ได้นะครับทุกคน กว้างมากเลยครับทุกคนดูด้านหลังของเรานะครับ กว้างมากเลย อ่างเก็บน้ำที่นี่ บาง เจตนะครับที่ อยู่แถวๆนี้นะครับ ตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ว่า ความเป็นมาของเขาหัวช้างนี่เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สวัสดีครับบังเจต
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผม
ซึ่งอ่างกับน้ำเนี่ยอ่างกับน้ำก็ว่าจางกันก็ถือ
ครับผม
ไม่ใช่เกลื่อนที่นี่คืออ่างกับน้ำก็ว่าจาง
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวคนบางคนก็จะไปเกลื่อนไม่ใช่อ่างกับน้ำก็ว่าจาง
ซึ่งมีความกว้างต่อได้ครับไออ่างเก็บน้ำนี้
3,600 ไร่
3,600 ไร่
ครับ
ซึ่งมีทางออกสู่ลำคลองมั้งไหม
ออกฐานลงไปโบสถ์ ไปลงฐานลงไปโล โลอย่างกา
อ๋อ
ถึงถ้าไปตรงไปนู้นไปนู้น
ครับ
เอาไปสังการ์ตูน ไม่ได้เป็น
ครับผม ไปทางตะทุนได้เป็น
ต่างยังต่างมันต่างในป่าเนี่ยเยอะเลย
อ๋อ ครับ
ลอกสังการ์ตูนออกต้นตี
อ๋อ
ควรไม่รับเนี่ย
อืม
เดี๋ยวตั้งใจเวลา หนึ่งคืนหรือสองคืนเดิน
เดินมาต้องขึ้นเลยนะครับนะครับน้ำบังนะ
มันเลยสองคืน
อืม เดินมาต้องขึ้นถึงตั้งลำบากไหมเป็นตั้งลูกร่างเนื้อมันเปล่า
เอาเป็นทาง ไม่เป็นทางคนเดินธรรมดาไม่ใช่ทางรถวิ่งอะไรไม่ได้เลย บางคนเขาลงห้วยนะคนควรได้แบบนั้น
อืม
ไม่ใช่ทางรถ
ครับผม แล้วตึงนี้ความลึกของอ่างนี่ประมาณแต่ได้นะครับ
ที่ลูกชุดก็ประมาณที่ไม่ได้ที่ลูกชุด เราว่าถ้าปราบก็มันนั้นคือว่าถ้าห้วยคือห้วยก็ไม่ได้ปรับให้เบอร์นะ
ครับครับ
ห้วยคือปล่อยเป็นห้วย
ครับ
ร่องคือปล่อยเป็นร่อง
ครับ
ถ้าตีเบอร์แล้วก็เบอร์คือเขาไม่ได้ปรับให้มันเป็นตรงตา เราก็แพ้เขาทับเหมือนในโครงการโน้นนะเขาจะปรับให้เบอร์เม็ดเบอร์ตรงตานะเป็นทางมา
อืม ครับครับ
แต่มาเนี่ยพอตายเขาคือที่ลึกก็ลึกที่เป็นร่องร่องเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่อง
อืม
ที่เป็นบึ้งเป็นบึ้งมาเนี่ยดินควรเป็นควร
อืม
ถูกไหมปรับนี่ ต้นยางต้นเรียนต้นปาล์ม ต้นมังคุดต่ออะไร มีเจ้าของเป็นอันนี้นะ
ครับตอนนี้ก็มีเจ้าของใช่ไหมครับ
ในยามนี้ไปย่องไปของจนประตาเลยนะมันจะของค่อยแต่ตอนนี้
อ๋อไปกองชลประทานแล้ว
ไอ้คนนู้นก็อย่าวานเขา
ครับ
ต้นยางเขาสามต้นเดียนแล้ววันนี้นี่ช่วยวันนี้
อืม
ถึงน้ำมันคลองมันจะได้ลงนี้นี่หมายเลย
อืมครับครับครับ
ถึงก็มากัดตรงนี้มาน้ำเลย
อืม
เวลาก็เปิดเราก็เปิดเราก็ไม่เปิดเราเปิดเขากั้งมาที
อืม ตึงน้ำนี่ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมครับ
เอาไปก็จะจน
เวลาดูแรง
เนี่ยมาทุกเดือนมันก็จ่าย
อ๋อก็จะเปิดตรงนี้ใช่ไหมเปิดเกลื่อน
จะมันจะมีต่ออะไรก็
อ๋อมีต่อมันเป็นไฟ
ก็น้ำประมาณเอาไปให้ชาวบ้านใช้ได้ ดีมากดีมาก
ช่องนี้อูด้าต่อโปรกัน
ครับผมตรงเตียวคิดว่า ตัวว่า ลุงกับเรือรับจ้างอยู่แถวนี้นะครับใช่ไหมไอ้ลุงป้าวันนี้คิดการบริการเนี่ยครับช่วยบอกดิ
กัน มันเล่ คนมาคนนี้หลาเลย แต่คนนี้นะก็ยางดำมันนะ300โลยางดำเราไปแล้ว
300หม้อลำเลย
300อ๋อพอไปยางทำอยู่แล้ว
ครับผม
อันเราวันไหนเดี๋ยวเขาโม่ไปโหลดตั้งเข้ามาเดี๋ยว
อืม อ๋อ
ไอ้เรือนู้นกันเลยที่คนเรือไอ้เรือตะกาบ หนังต้องคนตั้งใจเรือนี้อยาก
อืม มีต่างชาติมาบ้างไหมฝรั่งได้ป่ะนี่
ก็ยังมั่งที่มาเชิญมักจะมาก็ที่ต่างจัดเขาจะมีคนดีนะคนมาเที่ยว แต่ว่าหลังจากเวทไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะลุงนะ
ไม่มีเลย
อืมครับ อืม
ฝรั่งมาที่มันเราพาไปเที่ยวเนาะที่อยาก
ครับครับ
คนชวน ไม่รู้มาประเทศไหนหรอก
อืม
ผมว่าเราโตมาเที่ยวซึ่งว่าเราพาไปที่อาบน้ำที่
อืม
เราพาไปอาบน้ำเขาเอากี่ร้อยเราเอาแค่ร้อยไปครับ ส่วนนั้นเขาให้500ของเขาก็500เขาบายอ่ะคือเขาไปจอย
ครับครับผม
ไปคุณคุมกาไปถึงก็ได้ไม่ก็ช่วยฮะ
อืม
น่ารักถึงก็ให้ก็ห้าร้อย
เออก็เป็นคนติดใจ
ที่จอย
ก็ป่ามันสวยงามไง
แบบงามถึงน้ำตกเรื่อยๆนะ
มัน น้ำตกจุ่งไหนลุง
มัวชุดนี้เลยมันจะได้เอากองนี้นะน้ำมันก็เรียกน้ำตก
อ๋อ
มันไหนเลยวันนี้
เสียดายนะเพราะมันไม่ได้นั่งเรือไปดูนะเราไม่ได้นั่งเรือไปดูวันนี้ ครับสำหรับอ่างเก็บน้ำแห่งนี้จะมีชาวต่างชาติ มาเที่ยวมากมายเลยนะครับก่อนโควิดนี้นักท่องเที่ยว เยอะจริงๆเลยนะครับแต่ช่วงนี้ ก็ธรรมดานะครับแหล่งท่องเที่ยวก็ มีคน มากเป็นบางช่วงนะครับ
ที่พัทลุงมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะนะครับทุกๆคน แต่เสียดายที่นี่ไม่มีสนามบินนะครับทุกๆคนถ้ามีสนามบินนี่นักท่องเที่ยวต่างชาติน่าจะมามากกว่านี้นะครับทุกๆคน ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกคนมาเที่ยว
เขาหัวช้าง อ่างเก็บน้ำ ที่สวยงามที่หนึ่งที่น่าสนใจที่ เพื่อนๆทุกคนควรจะผ่านมาเยี่ยมชมนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องของเรามา
นานนะครับทุกๆคน ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยครับช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับทุกๆคนชีวิตต้องสู้นะครับ ชีวิตทุกชีวิตมีค่า ทุกชีวิต ต้องดิ้นรนนะครับ
ขอบคุณนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไอ้ด้วยนะครับ